สอนเรื่องลมหายใจโพเพทัส ผมสอนว่าลมหายใจมันรักษาโรค มันทำให้เราสุขภาพดี ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าผมอายุ 53 ปี 53 ปีเนี่ย แล้วผมไปพูดกับใครไม่มีใครเชื่อ ไม่ใช่ผมจินตนาการหรือคิดเอง ผิวพรรณทุกอย่าง ไม่มีใครเชื่อ แล้วไม่ได้หมายถึงว่าอ๋อไม่มีใครเชื่อคือเขาดูผมเหมือน52ไม่ใช่นะ ผมน้อยกว่าอายุจริง จนไม่มีใครเชื่อแม้กระทั่งในที่มหาวิทยาลัยหรือในที่เรียน หรือทุกที่ที่ผมไป แต่ผมต้องการให้พิสูจน์ว่าสิ่งที่ผมสอนมันทำให้ทุกคนทำได้ แล้วมันเกิดขึ้นกับคุณผู้ชม ฉะนั้นรายการนี้มันเป็นรายการที่คุณผู้ชมได้มีแต่ได้แต่ได้ ได้อย่างเดียว คนเราอยู่ดีๆมีคนบอกความ